ท่านผู้ชมรู้ไหมว่าทำไมเนี่ยตะวันตกถึงตกกระจายเรื่องปากีสถานชนะอินเดียไม่ใช่เพราะว่าปากีสถานใช้อาวุธจีนอย่างเดียวระบบการป้องกันและการจู่โจมของจีนนั้นมันเป็นเครือข่ายไม่ใช่พอบินเข้ามาเรดาร์จับได้ขีปนาวุธป้องกันการโจมตีก็ยิงกันเลยไม่ใช่เขามีระบบเครื่องบินที่ออกไปเพื่อลาดตระเวนเพื่อจับเรดาร์ระยะทางไกลถ้ามีเครื่องบินเข้ามาเขาส่งตรงมาที่ network เครือข่ายที่อยู่ที่บนพื้นดินเครือข่ายบนพื้นดินก็จะคำนวณโดยใช้ AI ทุกอย่างว่าเครื่องบินนี้บินมาอย่างนี้ด้วยความเร็วเท่านี้กี่นาทีอีกกี่วินาทีจะมาอยู่ถึงจุดไหนเขาก็สั่งเครื่องบิน J-10C ของปากีสถานซึ่งเป็นเครื่องบินจีนบินขึ้นไปแล้วโฉบแต่ว่าไม่เปิดเรดาร์เพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าเครื่องบินมาแล้วปิดเรดาร์หมดอันนั้นก็ย่ามใจว่าไม่มีใครรู้แต่ว่าเขารู้มาตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วเขาก็จะบอกพิกัดบอกและที่ชุดลองที่จุด บอกสถานที่ที่ถูกต้องเขาก็คำนวณในเครื่องบิน แล้วบอกถูกต้องแล้วเขาก็เลยกดปุ่มยิงมันก็เลยเป็นขีปนาวุธที่มาจากไหนก็ไม่รู้ อินเดียเนี่ยเครื่องบินตกไป5ลำบางคนก็ถึงบอกว่า6ลำมีหนำซ้ำจีนก็ยังทำแสบอีกทันทีที่เครื่องบินตกด้วยเครื่องขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ PL-15 จีนออกคลิปหนึ่งในโรงงานที่ผลิตขีปนาวุธ PL-15 ท่านผู้ชมรู้ไหมมันแสดงอะไรออกมาให้ดูผมเห็นแล้วผมหัวเราะกากเลย จีนบอกว่าเครื่อง PL-15 นั้นมันใช้ robot ผลิตมันมีนะฮะมีแขนอยู่ 5-6 ตัวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกำลังจะบอกว่ามึงรู้หรือเปล่าเนี่ยกูยังมีอีกเยอะกูจะผลิตอีกเท่าไหร่ก็ได้ ท่านผู้ชมจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อก็ตามแต่ผมฟันธงเรื่องอะไรเรื่องต่างๆมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องทองคำเรื่องโน้นนี้แล้วผมไม่เคยผิดวันนี้อเมริกากลัวจีนมากไม่กล้าปะทะกับจีนเพราะอเมริกาเนี่ยมันมีฐานทัพทั่วโลกมันมีฐานทัพในเอเชียแปซิฟิกเพื่อยันจีนมันใช้ฟิลิปปินส์เป็นม้าใช้เป็น proxy เหมือนกับตะวันตกใช้ยูเครนมารบกับรัสเซีย มันใช้เกาะกวม เป็นที่ตั้งฐานทัพของมันมันใช้โอกินาวาของญี่ปุ่นแล้วมีฐานทัพในญี่ปุ่นอีกมันคิดว่ามันเอาจีนอยู่จริงๆไม่ใช่ เพราะว่าทั้งหมดของมันเนี่ยอยู่ห่างจากชายฝั่งของบ้านมันคือพูดง่ายมันรบนอกบ้านเกาะเกาะหนึ่งมันจะบรรทุกของได้มากน้อยแค่ไหนและอเมริกาก็รู้ท่านผู้ชมก็รู้ว่าจีนเนี่ยหันหัวรบที่ยิงจากพื้นดินเนี่ยเตรียมกดปุ่มไปที่เกาะต่างๆของอเมริกาซึ่งตั้งไว้รวมทั้งฟิลิปปินส์ด้วยเขาบอกว่ารบกันเมื่อไหร่ปังไอ้เกาะพวกนี้จะพังทลายหมดเลยเพราะจีนรบจากบ้านที่อเมริกากลัวที่สุดคือขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก DF-17A ตรงฝั่งจีนมันผลิตขีปนาวุธเฉพาะเจาะจงเพื่อทำลายเรือบรรทุกเครื่องบินโดยเฉพาะดูเอากับมันสิไม่ใช่ขีปนาวุธธรรมดาเป็นขีปนาวุธสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายเรือบรรทุกเครื่องบิน อเมริกาถึงกลัวไงมีหนำซ้ำแล้วเครื่องบินที่จีนพัฒนาในรุ่น 6 Sixth Generation J36 Specification ออกมาแล้ว ว่าถ้า J36 บินลาดตระเวนแล้วเนี่ยสามารถจะป้องกันการรุกเข้ามาเนี่ยจากศัตรูเนี่ยท่านผู้ชมทายได้กี่กิโล 1,000 กิโลหมายความว่าเครื่องบินอะไรก็ตามที่ปรากฏภายในรัศมี 1,000 กิโลที่ J36 มีเรดาร์จับเนี่ยเขายิงได้ทันทีเลยแล้ว J36 ก็มีขีปนาวุธอากาศสู่อากาศยิงได้ถึง 3,000 กิโลเมตรอเมริกาไม่กลัวได้ยังไงกลัวไต้หวันก็กลัวเพราะหลังจาก PL-15 ที่ปากีสถานยิงเครื่องบินอินเดียตกเนี่ยไต้หวันประชุมใหญ่เลยบอกเฮ้ยที่เราเตรียมรับจีนมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซื้ออาวุธคนโน้นซื้อนี่สงสัยไม่ไหวเลยเว้ยงานนี้ต้องมาปรับสถานภาพใหม่เอี่ยมเพราะว่าจีนไม่ต้องบุกไต้หวันเลย PL-15 เนี่ยถ้ายิงจากมณฑลฝูเจี้ยน สามารถจะยิงเข้าไปจนถึงไทเปได้ทันทีไม่เกิน300กิโลเมตรไต้หวันไม่ตายเหรอตายนี่คือล่าสุดที่เกิดขึ้นมา